วัสดีครับขอต้อนรับ อาจารย์และนักศึกษาทุกท่านสู่งานศิลป์เสวนาครั้งที่ 2นะ ผู้นำเสนอวิทยากรผู้นำเสนอวันนี้คืออาจารย์ศุภวิทย์ ถาวรบุตรอาจารย์ประจำภาควิชาประวัติศาสตร์นะ และอาจารย์ผู้วิจารณ์ก็คืออาจารย์ธีรพจน์ ศิริจันทร์ อาจารย์ประจำภาควิชาปรัชญาครับหัวข้อที่ อาจารย์ศุภวิทย์จะนำเสนอในวันนี้ก็คือนิวตันและไลบ์นิซความเหมือนที่แตกต่าง ครับเพื่อไม่เสียเวลาขอ ส่งต่อให้อาจารย์ ศุภวิทย์เลยครับ
ขอบคุณมากครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ถ้ามีใครที่โดนเกณฑ์มาหวังว่าจะได้ความเพลิดเพลิน ติดไปบ้าง ถ้าใครที่มาด้วยความสนใจก็ขอให้ได้ทั้งความเพลิดเพลินและสาระ นะครับ หัวข้อวันนี้ เอาเข้าจริง paper ของผมอันนี้นี่โดนคอมเมนต์ตั้งแต่ยังไม่คลอดนะครับอาจารย์เปอยู่ครับ อาจารย์เปวันนั้นมาถามผมว่าเอ๊ะไลบ์นิซอาจารย์เขียนยังไงอะไรเงี้ยคือตอนนั้นผมก็บอกไปตามที่ทุกคนเห็นในนี้คือซอโซ่เฉยๆนะครับแต่ว่า ผมก็บอกว่า ผมไม่เอาอะไรการันนะจะเอาพิมพ์ง่ายๆสั้นๆไว้ก่อนแต่ว่า ถ้าทุกคนเห็นบนที่ฉายอยู่เนี่ยผมเปลี่ยนใจไปแล้วเพราะว่า ก็เลยไปค้นเห็นว่ามีคนถามก็เลยไปค้นราชบัณฑิตซึ่ง เขาเขียนแบบนี้ มีทอทหารซอโซ่การันก็คือทีกับแซ ก็เลยเอาตามราชบัณฑิตเป็นหลักเราต้องเชื่อบัณฑิตของราชา นะครับ หัวข้อก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ใบโฆษณานี่อาจจะ โฆษณาเกินจริงนิดนึงคือ มีรูปแอปเปิลคนอาจจะมาอยากมาฟังว่าเอ๊ะ ต้องพูดทฤษฎีอะไรเกี่ยวกับอะไรไม่รู้เลยแต่ว่า น่าเสียดายว่าอาจจะมีคำว่าแอปเปิลอยู่แค่คำเดียวใน presentation ครั้งนี้นะครับเพราะว่า เราจะโฟกัสกันที่ แคลคูลัสซึ่งอยู่บนจอนี้นะครับคือทุกคนก็จะเห็นนะครับคือ boundary ปุ๊บอันนี้มันก็เป็นคือเป็น integration นะครับว่าอ่านเป็น definite integration เนี่ย0ถึง1 52 x แล้วจะ ไล่ไปหมดเนี่ย kinds of people ซึ่ง ถ้าเดาจากประโยคหลักเราก็จะรู้ว่าผลของมันเนี่ยคือ2ผมลองโซฟดูแล้วมันได้2จริงๆนะครับไม่ได้เขียนมามั่ว2ของเขาก็คือเขาบอกว่าเนี่ยมี ระหว่างคนที่เรียกได้ว่า no calculus คือรู้จัก calculus ครับ อีกฝ่ายคือไม่รู้นะครับ ผมเห็นว่ามันสร้างสรรค์ดีก็เลยเอามาแต่ว่าประเด็นที่เอาไอ้ข้อความตรงนี้มาเนี่ย คือฝั่งที่บอกว่า don't know เนี่ยผมไม่ค่อยมีปัญหาคือ คนไม่รู้หรือไม่เคยเรียนบอกเลยฉันไม่รู้จริงๆไม่เคยเรียนไม่เคยรู้จักเลย แต่ฝั่งรู้เนี่ย อาจจะมีปัญหามากกว่าหรือพวกครึ่งๆกลางๆผมเคยลองถามนักเรียนในคลาสว่าใครเรียนแคลคูลัสมาบ้างเนี่ยก็มีพวกเรียนกับไม่เรียนกับบางพวก เรียนมาอาจารย์แต่ไม่รู้มันใช่แคลคูลัส หรือเปล่านะก็จะเป็นปัญหาไปอีกแบบโอเคนะครับ scope เฉพาะสองส่วนนี้นะครับ ก็คือ มาปัญหาที่ฝั่งรู้จักทำไมผมถึงบอกว่าไม่มีปัญหาคือผมก็จะมีบางคนรู้จักแบบเนี้ยนะครับอันนี้เป็นภาพการ์ตูนผมค้นมา คือบอกโจทย์บอกว่าให้เขียน ความหมายของ เนี่ย fundamental theorem ของ calculus ในด้วยภาษาของคุณเพเนี่ยก็เขียนเนี่ยคือ อันแรกสมมุติว่าฉันเนี่ยต้องการจะได้ใช่ไหมครับได้ปริญญา แล้วก็ สมมุติว่าไอ้การจะได้ปริญญาเนี่ยต้องเรียนแคลคูลัส3ตัวเพราะนั้นข้อสรุปมันคือเขียนยังไงฉันก็เลยมานั่งเรียนก็คือ มันก็เป็นปัญหาแบบนี้คือถ้าไปถามคนที่เคยเรียนจริงๆหรืออาจจะเราคิดว่าไอ้คนนี้น่าจะรู้เนี่ย อาจจะมีกลุ่มหนึ่งตอบแบบนี้บอกไม่รู้ว่าเขาให้เรียนมันจะได้จบก็เลยเรียนมาหรือ คนที่ ภูมิแข็งแกร่งหน่อยก็อาจจะพ่นออกมาเป็น technical term แคลคูลัสก็ diff ไง integrate ไงอย่างเงี้ยซึ่ง ก็จะเป็นปัญหาว่าเอ๊ะแล้วคนที่ฝ่ายที่ไม่รู้เนี่ยคือเจอคำตอบแบบนี้มันจะไปรู้จัก มากขึ้นไหม diff คืออะไร integrate คืออะไรซึ่ง คือมันมีประสบการณ์ตรงนะครับคือสมัยผมเรียนเศรษฐศาสตร์แล้วผมต้องไปติว ให้เด็กที่ไม่ได้เศรษฐศาสตร์เนี่ยก็จะ โอ้ที่เนี่ยเดี๋ยวแล้วมันลดภาษีและ demand มันก็ shift เองอะอย่างเงี้ยแล้วก็อยากหา marginal revenue คุณก็ diff ไอ้ฟังก์ชัน total revenue สิอะไรเงี้ยคนฟังมันบอกว่าเฮ้ยรำคาญจริงไอ้พวกเด็กเศรษเนี่ย เดี๋ยวก็ shift เดี๋ยวก็ diff เนี่ย คือไม่รู้ว่าคือสำหรับคนที่ไม่รู้มันคือไม่รู้จริงๆนะคือไอ้ประสบการณ์เนี้ยมันคือผมพอผมอ่านหนังสือของคูณโทมัสคูนเนี่ยผมถึงนึกถึงคำว่า คือคูณใช้คำว่า set of cognitive commitments คือหมายว่าคนในแวดวงเดียวกันเนี่ย ที่มันอยู่ในแวดวงเดียวกันเนี่ยมันต้องมี cognitive commitment บางอย่างที่มันเหมือนกันแล้วมันเป็นตัวที่แบ่งให้คนวงในกับคนวงนอกออกจากกันเพราะนั้นอันนี้คือผมมาพูดในเวทีของศิลปศาสตร์ก็คือ เป้าหมายหลักเลยคือ ก็จะอธิบายแคลคูลัสในเชิงประวัติศาสตร์แล้วก็ ให้เป็นภาษามนุษย์ด้วยสำหรับคนที่อาจจะ no idea เกี่ยวกับแคลคูลัสนะครับ อีกอันหนึ่งที่จากประสบการณ์เหมือนกันคือผมก็เรียนแคลคูลัสมา2ตัวนะครับถ้ารวมระดับ มัธยมด้วยก็เรียนมามากกว่านั้น แต่ว่า คือทุกคนที่เรียนแคลคูลัส ในเมืองไทยนะครับคือคุณเข้าไปคอร์สแรกก็เจอคำว่า limit ทันทีใครเคยเรียนมา ก็ต้องปึ๊บ limit ก่อนแล้วคุณถึงค่อยไปเรียนว่า differentiate คืออะไรแล้วก็ไล่ไล่ไล่ไปจนจบคอร์สคุณจะไปเรียน polar coordinate หรืออะไรหลังจากนั้นก็ว่าไป แต่ว่า ทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยผมเรียนจนจบ2คอร์สก็ ไม่มีเนื้อหาตรงไหนที่บอกว่าแล้วไอ้ที่เรียนอยู่เนี่ย มันมาจากไหนมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง มันมีจุดมุ่งหมายอะไรที่มีคนคิดสิ่งนี้ขึ้นมาซึ่งถ้าโยงดูแล้วเนี่ยอาจจะโยงถึงประเด็นแรกก็ได้ว่าคือคนที่ถ้าเราไปถามคนที่เคยเรียนแล้วตอบไม่ถูกว่ามันคืออะไรเนี่ย เพราะเขาไม่รู้หรือเปล่าว่าบริบทที่มาของมันคืออะไร แล้วก็ไม่สามารถที่จะขยายความได้ไปมากกว่าไอ้ technical term ทั้งหลายที่มันที่ได้รับการสั่งสอนมาซึ่ง ผมไม่ได้ยิน ถามว่าเป็นประวัติศาสตร์ของแคลคูลัสที่แรกก็คือเพราะผมมาเรียนประวัติศาสตร์นะครับอาจารย์ทาวิท บอกเนี่ยแคลคูลัสเนี่ยมันคิดค้นมาเพราะนิวตันเนี่ยต้องการแก้ ปัญหาต้องการพิสูจน์ทฤษฎีของเขานั่นคือครั้งแรกที่ผมเองก็ได้รู้ว่าเฮ้ยมัน ให้ความรู้หรืออะไรก็ตามเนี่ยมันก็มีที่มาแล้วก็คือนั่นคือสิ่งที่ กระตุ้นความสนใจของผมนะ เพราะฉะนั้นถ้าใคร ได้อ่านบทความแล้วก็คือเริ่มต้นเนี่ยผมก็เกริ่นถึงว่า ความสำคัญของไอ้ scientific revolution นะครับการปฏิวัติวิทยาศาสตร์ในโลกตะวันตกแล้วก็ เวลาพูดถึง scientific revolution เนี่ย ก็จะ มีนิวตันเนี่ยเป็นเหมือนไอดอลคือคนนี้คือแบบที่สุดแล้วคือ เป็นสัญลักษณ์แทบจะเป็นสัญลักษณ์ของ scientific revolution แล้วก็หนังสือของเขาคือไอ้ Principia Mathematica เนี่ยก็คือเป็น ในยุคสมัยนั้นคือเป็นสุดยอดขององค์ความรู้ที่มันเปลี่ยนแปลงสังคมอย่างมหาศาลนะครับแล้วก็คือเรียกแทบจะยกย่องกันว่าเป็นองค์ความรู้ที่มัน absolute เลยแต่ว่า เราก็รู้ประมาณเท่านั้นแหละว่านิวตันเนี่ยเป็นคนคิดค้นแคลคูลัสขึ้นมาแล้วก็โอเคอาจจะมาเพื่อใช้ประกอบการอธิบายทฤษฎีแรงดึงดูดแรงโน้มถ่วงของเขาเนี่ยแต่ว่า ก็ยังไม่ช่วยอะไรเท่าไหร่อยู่ดีเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมา ดูกันอันแรกคือ แคลคูลัสนี่มันเป็นคณิตศาสตร์ที่ว่าด้วยอะไรนะครับซึ่งตรงนี้ผม จะพยายาม simplify ที่สุดแล้วก็ คือไม่ให้เราออกไปจากห้องนี้ทุกคนจะไป diff สมการอะไรเป็นแต่ว่าคือพอได้ไอเดียว่ามันคือองค์ความรู้ที่พูดถึงอะไรแล้ว มันมีประโยชน์ยังไงทำไมเขาถึงต้องเรียนกันนะครับซึ่งมันก็จะ เกี่ยวเนื่องไปถึงกับการที่ผมจะพูดถึงความเป็นมาแล้วก็มิติทางประวัติศาสตร์ ของ แคลคูลัส ด้วยนะครับโดยมันก็มีเกร็ดประวัติศาสตร์อยู่นิดนึงตรงที่ว่ามันไอ้คำว่า calculus controversy นี่ คือเป็นวิวาทะว่าด้วยแคลคูลัสระหว่างนิวตันกับไลบ์นิซซึ่งถ้าใครพอเคยได้ยินมาบ้างก็จะนั่นว่ามัน มีการเคลมกันว่าควรจะเป็นเครดิตของใครที่เป็นผู้คิดค้น ได้ชื่อเป็นผู้คิดค้นแคลคูลัสนะครับซึ่ง จริงๆถ้าณปัจจุบันคือ เขาก็ให้คำตอบไปกลางๆโอเคคือให้เครดิตทั้งคู่ยอมรับร่วมกัน ว่าเป็นผู้คิดแต่ว่า ด้วยความที่นิวตันเนี่ยมีชื่อเสียง มากกว่าครับแล้วก็ผลงานของนิวตันเนี่ย แรงสั่นสะเทือนของมันสูงคือมันไปเกี่ยวข้องกับฟิสิกส์มันไปเกี่ยวข้องกับมุมมองเกี่ยวกับธรรมชาติแล้วก็ปรัชญาอะไรทั้งหลายทั้งปวงหลังจากการปฏิวัติวิทยาศาสตร์เนี่ย